สวัสดีครับวันนี้ตโน channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับงาน BCI นะครับวันนี้มาดูเขาสาธิตทำบอลไซนะครับต้นนี้นะครับเป็นของมิสเตอร์โฮจันลีนะครับจากไต้หวันนะครับกำลังสาธิตทำบอลไซนะครับที่งาน BCI on fire นะครับมิสเตอร์โฮจันลีเพราะฉะนั้นเราตองมีการาทีมาิจากธรมชาติทีมีมชิ ต้นที่เขาสาธิตก็คือยูนิเปอร์ไต้หวันนั่นเองนะครับซึ่งยูนิเปอร์ไต้หวันเนี่ยบ้านเรายัางเลีย้ยงไม่ได้นะครับยังเลีย้ยงไม่ได้ ว่าไงผิดนะทั้งคู่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรครับน่าจะเอาไปเราตายหมดเลยครับแต่ว่าที่อินโดที่อินโดนะครับมีเตือนโฮจิลีนำเข้ามาแล้วก็ตอนนี้บ้านเขาเลี้ยงได้สบายเลยครับซึ่งมีแพร่หลายมากตอนนี้มีแต่ต้นเวยๆทั้งนั้นอย่างต้นนี้นะครับ <And you S 2> ก็ที่เห็นซากนั่นคือตอนนี้เขาก็มีกิง่งมีใบนะครับตอนนี้โดนแกะทำซากหมดแล้วน,นะครับ untuk oh, applause to Mr. Bojan Lee Tepuk tangan yang meriah continue Oke, Terima kasih Pak okay, Kita lihat India sudah selesai ya. Untuk Misra, Indonesia juga sudah Pak Abdul Hakim Lutfi Dan yang tadi yang pertama selesai adalah ก็กำลังแกะซ่าก็ค่อนข้างใช้เวลามากเลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์เขาในการแกะซ่านี้ครบทุกอย่างเลยนะครับเโอเเดี๋ยวเราไปดูนาคาชิมะซังกันครับอันนี้มิสเตอร์ฮอนจารีเดี๋ยวเราไปดูนาคาชิมะชัง ซากรับอลังการมากซากรอนี่จากอินเดียนะครับนี่จากอินเดียเสร็จไปแล้วเป็นผู้หญิงนะครับทบนองนนี้็จอันนี้จากอินโดนะครับอินโด่เแส ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยอ๋อเป็นหินสามนะครับหินสามบิดอลังการนะครับบิดไส้แตกเลยนะครับสวยงามสวยงามอันนี้จากฟิลิปปินส์นะครับจากฟิลิปปินส์อันนี้มาเตอร์จากฟิลิปปินส์นะครับ ทำเสร็จเสรียบร้อยแล้วนะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูนากาชิมะสังนะครับคุณนากาชิมะ ดูครับเขาส้นขาวๆนั่นคือเขาทําไว้แกะซากนะครับลายเขียนเส้นไว้ก่อนเขียนลายเส้นไว้นะครับเพื่อทำซากเราเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าทําเสร็จแล้วจะเป็นยังไงค่อนข้างให้ความสนใจเยอะนะครับให้ความสนใจเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับาคาจิม่านะครับจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วเราเรามาดูตอนจบนะครับว่าจะเป็นยังไงตองโฮลีนะครับจากเกาหลีนะครับ,อรบอตอนนี้ก็แกะซากใกล้เสร็จแล้วนะครับใกล้เสร็จแล้วตอนนี้ก็ทำสักพักหนึ่งแล้วครบับก็เอามาให้ดูนะครับว่าเขาทำกันยังไงนะครับเอาเก็บบรรยากาศไว้ฝากนะครับ สาธิตทำบอลใสอันนี้วันที่2นะครับที่ BTI ที่ต่างกัลังอินโดนีเซียนะครับก็ผู้คนก็เยอะนะครับครับก็บเรรยอาบรรยากาศมาฝากนะครับก็งานสาธิตทำบอลใสนะครับจาก ศิลปินระดับลูกนะครับเยอะแยะมากมายนะครับที่มาโรงงานนี้โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ